นี่เป็น <coughs> สถุปรามคาม ที่ เก็บพระบรมสารีริกธาตุ แม้แต่เจ้าโศกมหาราชก็ ไม่สามารถที่จะ เข้า สามารถที่จะนำ ไปใช้ได้ ถือว่าเป็น สิ่งสำคัญ ที่ มีการเรียกว่า เขากำลังจัดงาน <laughs> จัดงาน มีการ บูชา มีงาน มีทีมงาน มาบูชา บรมสารีริกธาตุ ชิดฮะโอเคโอเคเดี๋ยวไป เอ้ยชิดฮะ
อาจารย์ One line, one line.
ถอดรองเท้า รองเท้า เรานั่งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีงานมันจะลำบาก ก็จะจัดงานเราทำพิธีก่อน เอ้ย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  จัดงานก็จะจัดงานบูชา
อาจารย์เปีย
เอาไปไล่ไปไล่ ได้ได้ โอเค โอเคโอเค เป็นจะถูกโน่โน่โน่โอเคไป รามคาม กำลังจะจัดงาน เป็นสถูปที่ original ที่ไม่ถูกทำลายแม้แต่พระบรมสารีริกธาตุก็ขุดไม่ได้พญานาคไม่ยอมให้ เอานั่งเลยโยมนั่งเลย